คือต้องการแนะนำให้รู้ บ้านเมืองที่เก่าแก่ที่สุด
ครับ
ในลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ครับ
นะที่มันมีการติดต่อกับทางอินเดีย
ครับ
นะตั้งแต่สมัย พุทธวรรษที่3ที่4พวกนี้ นะ แล้วก็เป็น ซึ่งในยุคนี้มันสัมพันธ์กับการแพร่พุทธศาสนา
ครับ
จากอินเดียมาสู่สุวรรณภูมิ
ครับ แล้วที่อาจารย์เคยเขียนว่า แถวบ้านหนองตาเพชรแถวลุ่มแม่น้ำท่าจีนอย่างเงี้ยอาจารย์มันก็คือโซนเรื่องสุวรรณภูมิบอก
มันเป็นเส้นทางเพราะการเผยแพร่พุทธศาสนาเข้ามาเนี่ยมันต้องข้าม
ครับ
มหาสมุทรอินเดีย
ครับ
แต่การข้ามเนี่ยมันมีหลายยุคหลายสมัย อู่ทองนี่เป็นยุคแรกๆที่มีการข้าม ที่อาจจะออกจากอินเดียแถวๆปากน้ำคงคา
ครับ
ที่เมืองท่าตามมลปิติอันนี้นะ อันนี้ทูลต้องไปดูคำนี้อีกทีนะ
ครับ
หมายว่าพูดว่ามันอยู่ใกล้ปากน้ำคงคานะฮะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเลาะมาทำอ่าวเบงกอนะฮะเข้ามาผ่านทางเมืองมอญ
ครับ
ตะเทิมมาเข้ามาที่ทวาย
ครับ
นะเพราะเวลานี้มีหลักการค้นพบหลักฐานชุมชนโบราณที่ทวายมาก
ครับ
นะและบริเวณนั้นเป็นท่าเรือจอดที่ เหมาะที่สุดเพราะมีเกาะขวางหน้า
ครับ
นะแล้วจากนั้นก็จะเดินทางข้าม ผ่านเทือกเขาตะนาวศรี
ครับ
ลงมาทางเขตสวนผึ้ง
ครับ
บริเวณสวนผึ้งนี่พบหลักฐานทางโบราณมากนะรวมทั้งในหลักฐานที่เป็นแผ่นสำริด ขันสำริดที่มีลวดลายที่เกี่ยวกับอินเดียนะ
อ่าใช่
ก็ตรงนี้ผ่านแถว บริเวณ จอมบึง
อ่า
นะแล้วจะตัดเข้าเมืองกาญ นะตรงนี้มันจะต้องผ่านเมื่อขัดตัดเข้าเมืองกาญเข้ามาตามไอ้เส้นทาง
อ่า
ผ่านหนองขาวผ่าน
ครับ
มาถึงดอนตาเพชร
ครับ
นะแล้วจากดอนตาเพชรนี่ก็ มาที่อู่ทอง
ครับ
นะตอนนี้บริเวณที่อู่ทองเนี่ยมันมีความเหมาะสมมาก
ครับ
นะเพราะมันตั้งอยู่เชิงเขา
ครับ
ที่ลงสู่ที่ลาดลุ่ม
ครับ
นะรอบๆเขาอู่ทองเนี่ยนะฮะ มันจะมีการตั้งถิ่นฐานของชุมชนมาสมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้ว
ครับ
นะคือเก่ามาก
ครับ
นะฮะแล้วมันก็แล้วก่อนประวัติศาสตร์ในยุคเหล็ก
ครับ
นะฮะยุคนี้มัน มีการสร้างบ้านแปลงเมืองเล็กๆอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเพราะมันมีพบร่องรอยชุมชนมากมายเหลือเกิน
ครับ
นะแล้วชุมชนเหล่านั้นนะดูศึกษาจาก หลุมศพต่างๆเหล่านี้เราเห็นการเข้ามาของวัตถุที่เป็น trade item คือที่เป็นสินค้า
ครับ
อย่างเช่นลูกปัดขนาดใหญ่
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีความหลากหลายมากหลายๆชนิด
ครับ
ซึ่งแสดงว่ามันมีการค้าขายกันอยู่
ครับ
นะนั้นอู่ทองเนี่ยมันพูดถึงมีพัฒนาการมาตั้งแต่ยุคเหล็กตอนกลางๆเข้าสู่ตอนปลายแล้วก็ตอนนี้ก็มีการติดต่อกับทางอินเดีย
ครับ ครับ
นะแล้วเกิดเป็นเมืองท่าขึ้นมาตอนนี้เมื่อมันมีเส้นทางการ ทางการค้าทางทะเลเข้ามายุค พุทธศตวรรษที่5ที่6เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นการเดินทางสายไหม
ครับ
ทางทะเล
ครับ
อู่ทองก็เป็นเมืองท่าสำคัญอันหนึ่งที่จะติดต่อไปทางจีน
ครับ ครับ
ไปเวียดนามไปจีน
ครับ
นะ แล้วอู่ทองนี่พัฒนาเรื่อยมาจาก ผมคิดว่าช่วงของ ระยะแรกเนี่ยเราพูดถึงสุวรรณภูมิสมัยสุวรรณภูมิแต่พอมาถึงพุทธศตวรรษที่7ที่8เนี่ยมันเข้าสู่ยุคฟูนัน
ครับ ครับ
อู่ทองก็เป็นเมืองร่วมสมัยกับเมืองท่าของออกเอลต่างๆเหล่านี้ที่เวียดนามนั่นนะ
เอาแก้วครับ ครับ แล้วทีนี้ ที่อาจารย์เคยบอกว่าที่เจอจารึกปุษยคีรีอาจารย์อะไรนะครับ
คือนั้นมันเป็นหลักฐานที่แปลกมากเพราะว่าอันนี้ต้องให้เครดิตกับ ใคร พาโนรามาเขา
คุณลัคนา
เขาไปพบที่แคว้น
อินเดีย
โอริสาแต่โอริสาเนี่ยเป็นแคว้นที่พระเจ้าอโศกมาตี
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เป็นเหตุที่ท่านเปลี่ยนมาเป็นพุทธศาสนา
ครับ
นะฮะ ตรงนั้นนะท่านได้สถาปนาพระสถูปเจดีย์ที่บรรจุพระบรมธาตุเข้าใจว่าที่ปุษปคีรีที่ปุษยคีรีที่นั่น
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วหลังจากนั้นพระเจ้าอโศกก็แพร่พุทธศาสนาไปเพราะฉะนั้นไอ้พุทธศาสนาเนี่ยอาจจะผ่านทางโอริสาเข้ามานะแต่คำว่าปุษปคีรีปุษยคีรีเนี่ยมันสะท้อนเห็นถึงการอ้างอิงชื่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นะเพราะตรงนั้นเป็นที่บรรจุพระบรมธาตุ
ครับ
ยังมีเขาบอกยังมีรูปพระเจ้าอโศกอยู่ที่ตรงนั้นเลย
อ่าใช่ครับ
นะมันก็สอเห็นว่ามันอาจจะสอดคล้องกับเรื่องของการที่ส่งพระโสนอุตระเข้ามานะ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาเมื่อผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยไอ้ชื่อของนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นแผ่นศักดิ์สิทธิ์ของ กำหนดให้เป็นแหล่งที่เป็นสร้างพระบรมธาตุ
ครับ
เข้าใจว่าการสร้างพระบรมธาตุเจดีย์สมัยนั้น คือมันมีแพร่เข้ามาทั้งการนำพระบรมธาตุเข้ามาเพราะการแพร่พุทธศาสนาพระเจ้าโศกนั้นมาทั้งการแพร่พระบรมธาตุนะ
ครับ
และพระบรมธาตุต่อไปเลยก็เป็นสิ่งที่ใครๆต้องการแพร่ไปต่างนานาชาติ
ครับ ครับ
นั้นการที่เข้ามานั้นคงจะนำเอาชื่อนี้ไปแล้วก็มา ฝังอยู่ที่สักแห่งหนึ่งแต่คงไม่ใช่อู่ทองเพราะตอนนั้นเมืองอู่ทองยังไม่ได้เกิดขึ้น
ครับ
นะเพราะพระเข้ามาเนี่ย จะเป็นโสนอุตระหรือไม่
ไม่รู้
ทราบนะแต่ก็ต้องเป็นกระบวนเป็นการสืบเนื่องมาจากนั้นแหละนะพอมาตั้งถิ่นฐานเนี่ยมาตั้งวัดตั้งแหล่งเนี่ยหนีไม่พ้นเขาหรอก
ครับ
ก็คือบริเวณเขาพระซึ่งมันมีเพิงหิน
เขาปลา อ่าใช่ครับอยู่
เยอะใช่ไหมตรงนั้นน่ะมันเป็นแหล่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพระสงฆ์อาจจะเข้ามาตั้งถิ่นฐานแล้วก็นำพระธาตุมาบรรจุคงเป็นเจดีย์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะซึ่งสูญหายไปแล้วแต่ว่า มันมีการใช้แผ่นศิลานั้นเป็นเครื่องบอกปุษปคีรีนะฮะมันก็สื่อเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์กับยุคพระเจ้าอโศกในยุคสุวรรณภูมิเนี่ย
ครับ
นะแล้วนอกนั้นเขตเขาพระก็ยังพบพระพุทธรูป
ใช่
ที่เป็น ทำได้แรงใช่ไหมเป็นรูปนั่งสมาธิเพชรแล้วข้างล่างยังมี
ครับ ครับอาจารย์ใช่
ธรรมจักรและกวางหมอบนะนี่เป็นลักษณะของการสร้างพุทธรูปในยุคแรกๆ
ใช่ ครับ
พวกเพียวพวกอะไรก็มีเหมือนกันทั้งสิ้น
ครับ
นะฮะ
ครับ